สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่อีกแล้วเด้อจ้าหรือว่าช่องแม่ไก่พาแซ่บมื้อนี้ไก่พามากินตำปลาแซลมอนเด้อจ้าพี่น้องตำปลาแซลมอนแต่ว่าเสียดายบ่มีอัน หอมเปรย์ใส่พี่น้องไก่บ่ได้ไปร้านไทยตำปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งสะดุ้งแล้วก็กุ้งกุ้งสดนะจ๊ะโอ้ย คิดอยากมื้อเนี่ย อืม บ่ได้ใส่เส้นจ้ะพี่น้องเพียวๆเลย ซิมนี่ก่อนแซลมอนก่อน อืม เปรี้ยวสิฮอ อืม กุ้งตัวน้อย แต่ออดเราซื้อมาให้ <laughs> กุ้งสะดุ้ง น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง ปลาแซลมอน ราด เผ็ดๆ แต่ว่าเอาใส่มันอย่างน้ำหางก็ได้ <laughs> ดิบ กุ้งสดกุ้งสุก อืม อืม โอ้ คัก กุ้งกับปลาแซลมอนใส่กัน เมนูกับแกล้ม อืม พี่น้อง แซลมอนกับกุ้ง อืม <laughs> ม้วนลงไป ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง อืม ห่อใส่ผัก สลัดกรอบๆนะจ๊ะ เอามาหยิบยากจ้ะเอา กุ้งสด แซลมอน น้ำปลาร้าราดลงไป <laughs> อ้าปากกว้างๆ ครับ เผ็ด ขามเปียกพี่น้อง โอ้ สมอีหลีตัวเนี่ย <laughs> เผ็ดลืมเอาน้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้ใกล้ติดไปกินต่อให้มันนะจ๊ะเป็นกับแก้ม คลิปนี้ก็ยาวแล้วก็ ขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยจ้ะเปลี่ยนแหงพี่น้องว่าบ่ออกขอบคุณหลายๆจ้ะบ๊ายบายจ้า ลืมหยังบ่ลืมลืมน้ำพี่น้อง <laughs> เอ้ยนะ